โชติ หมอ ท้องถิ่น และก็ท่าน ก่อนที่จะเป็นพิธีแถลงข่าววันนี้ อยากนำเรียนว่าวันนี้นี่เริ่มจากที่ เราประกาศ เมื่อ ต่อเนื่อง ถือว่าเราทำงานต่อเนื่อง เพราะ ปลอดยาเสพติดที่เราต้องทำต่อ และขอเรียนย้ำว่า จะทำเหมือนท่านได้ ผมบอกว่ามันยาก ถ้าอยากทำไม่ได้ พี่น้องประชาชนไว้ใจ ท่านผู้นำไว้ใจว่าเราครั้งใหญ่ ที่จริงเราตั้งใจว่าจะทำ5 หมู่บ้านก่อน บ้านเมืองจะน่าอยู่มันต้องคนต้องสะอาด จิตใจท้องถิ่นเทศบาลอบต.เนี่ย ซึ่ง เขาฟังด้วยความตั้งอกตั้งใจ Big Cleaning กายภาพก่อน ขอประกาศกายภาพคือ ทำความสะอาด สำรวจ ไฟว่าตรงไหนที่จะเป็นสาเหตุในผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เราจะให้กองทุน กองทุนละ 40,000 บาท 3 กองทุน 17 ท้องถิ่น 10 ทั้งหนึ่งหน่วยงานที่เราจะสร้าง บ้านเมืองของเราให้ได้อยู่คือจะร่วมกัน ผลงาน ทั้งที่ปฏิบัติมาทั้งที่ ปฏิบัติวันนี้ทั้งที่
ก็เลยสร้าง ทีมงานทำทิศทางสร้างทิศทางว่าเราจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นเรื่องผิดพังดี เรื่องประเพณีดีและที่กำลังต่อสู้อยู่คือคนร่วมพันคน แล้วกลับไปเป็นคนดีคนเดิมกลับสู่อ้อมกอดพ่อแม่ประมาณ 80% สู่กระทรวงศึกษากรมการปกครองภายใต้การนำดังนั้นวันนี้ผมกราบเรียนในฐานะของตัวแทนทางภาคการเมืองก็ได้เรียนให้กับพี่น้องประชาชนและตัวแทนได้รับทราบว่าสิ่งที่เรา
มาร่วมทำกิจกรรม แทบทุกๆเรื่องนะครับ ผมขออนุญาตโฟกัสไปที่เรื่องของยาเสพติด
ราษฎรนะครับ ท่านศักดิ์ สารัมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ได้คน 116 คนนะครับ ใน 116 คนนี่บอกตามตรงว่าบางส่วนผู้ปกครองจูงมือจูงแขนเข้ามาเพื่อให้เราดำเนินการบำบัดเพราะอะไร
สำหรับหน่วยงานสาธารณสุขนะครับ ซึ่งก็มีขุมพลังนะครับอันสำคัญใน
โรงพยาบาลลำปลายมาศ ผู้มีหน้าที่หลักในเรื่องของการรักษานะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออนุญาต
สามารถทำงาน โดดเดี่ยวได้ แต่วันนี้ความโชคดีของพี่น้องชาวลำปลายมาศไม่ว่า
ภูธรลำปลายมาศนะครับ โดยมูลนิธิณัฐพงษ์ซารัมย์ลุงโต้งนะครับจำนวน 30,000 บาทนะครับ นำจับนะครับจำนวน 30,000 บาทเช่นเดียวกันครับ
10,000
ขออภัยจำนวน 10,000 นะครับขอ
30,000ไม่เป็นไรนายกจำลองบอก 20,000
และชุมชนที่3
ก็ขอเรียนว่า อี